ในเดือนนั้นเนี่ยคำนวณออกมาเจอว่าเจอพลังงานธาตุทองขนาดใหญ่ไปปะทะและก็เกิดการหายลงไปในน้ำจะมีพายุทะเลทรายคุมทีเดียวทั้งทวีปทั้งประเทศมืดกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์
สนับสนุนรายการโดย โตโยต้า Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
มีโอกาสไปดูฮวงจุ้ยให้ลูกค้าในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งองศานี้มันเป็นองศาที่ไม่ดีของปีนี้นี่ หลังจากนั้นหายไปสักประมาณเดือนกว่าสองเดือนเป็นข่าวลงหน้าหนึ่งถูกลอบยิงเสียชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตามนัดครับหลังจากเมื่อวานนี้เราเจอกันแล้วรอบหนึ่งนะครับจากนี้เจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับสำหรับ Celeb ที วี The Journey of Celebrity ครับกับการเดินทางของเหล่า Celebrity ระดับ A-list ของประเทศไทยมากมายครับที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาเป็นแขกรับเชิญวันนี้ฮะตามที่สัญญาคุณผู้ชมเอาไว้ครับว่าจะกลับมาพร้อมกับดูซิว่าราศีหรือว่านักษัตรใดบ้างที่รุ่งร่วงชงไอ้ชงที่ว่านี้ตกลงมันแปลว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ยังอยู่กับอาจารย์มาศเคหธรรมครับก่อนอื่นครับถามอาจารย์เลยฮะในยุคตอนนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าโอ้ยสบายมาก Google ก็หาได้แล้วว่าชงไม่ชงแก้ชงยังไงมีสารพัดสูตรเลยนั่งเฉยๆไม่ต้องหาคนยังส่งยัดเยียดเข้ามาในไลน์อาจารย์มองเรื่องตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ข้อมูลที่บอกใครชงไม่ชงแต่ละปีเนี่ยมั่วครับ ตามหลักวิชาดูชงไม่ชงต้องใช้วิชาวิชาดวงจีนชื่อโป๊ะหยี่ซีเถียวชงเนี่ยมีตัวเดียวก็คือปะทะชงเฮงไห่ผัวมีสี่อัน
แต่เรามักจะพูดว่าชงแล้วเรารวมทุกอย่างเข้าไว้ในชงคือ
ใช่ครับ ครับ
อะไรที่แย่คือชงทั้งหมดซึ่งจริงไม่ใช่
เขาคงอยากจะให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆไงก็เลยไปบอกว่าอ๋อชง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ดันไปประกาศผิดตัวต่างหาก นะไปประกาศบอกว่า มะแม่ชง ฉลูชง แล้วก็มะมะโรงชงจอชง
อืม ครับ
อันนี้มันไปเอาทฤษฎีเรื่องกลุ่มแม่ธาตุซึ่งซึ่งมันเป็นทฤษฎีซับซ้อนนะนะชงเนี่ยต้องชงฉลูเฮงเนี่ยก็คือเฮงกับจอที่บอกว่าเฮงโดนลงทันนะ ไห่เนี่ยไห่กับชวด
ครับ
ไห่คือโดนให้ร้าย
อืม
นะครับผัวเนี่ยเหมือนกันผัวใช่ไหมก็คือความสัมพันธ์
อือฮึ แตกร้าวอา
หมางเมินแตกร้าวนะโดนจอซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็กลายเป็นปีนี้มีแค่
อืม
ฉลูจอชวดเท่านั้น
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมว่าเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ กระดาษปากกาจดนะครับ มาดูกันว่าแต่ละราศีหรือนักษัตรเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
แล้วแต่อาจารย์จะเริ่มจากตรงไหนเลยฮะ
ได้เลยครับ หนูติดบ่วงร่วงตกถังข้าวบูดนะใครปีชวดนะครับ เป็นปีที่ติดกับดัก ปีที่แล้วชงตรงๆ ปีนี้แค่ไห่โดนให้ร้ายติดบ่วงนะสังเกตอย่างคุณบอยปกรณ์เนี่ยไปติดบ่วงเขาเองเขาประกาศขายรถใน
ครับ อืม อืม
Facebook
อืม
นะแล้วก็อยู่ดีก็ไปเจรจาต่อรองขอซื้อ
อืม
อยู่ดีก็ได้คดีความกลับมา
ติดบ่วงนี้กลับบ้านมาด้วยครับ
อ่าทำนองนี้นะ วัวถูกชง ทรัพย์ถูกลูด ปูดไปทั่ว ปีวัวปีนี้นะโดนปะทะใส่
อืม
ชงกระแทกเอาเต็มๆ ฉะนั้นชงแปลว่าเปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้แปลว่าร้ายกับดี เปลี่ยนแปลว่าเปลี่ยนร้ายก็ได้ เปลี่ยนดีก็ได้ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆขึ้นมาในชีวิต
อืม
เสือตาถั่วแต่เพิ่มมากหลากทรัพย์สิน ระวังตาถั่วก็คือมองคนผิด เห็นคนดีเป็นคนร้าย เห็นคนร้ายเป็นคนดีนะโดนเขาหลอกบ้าง แต่ภาพรวมเงินดีงานดี กระต่ายปิ้ง โชคทะลัก ความรักกระชูด ก็คือมีโชคมีลาภเข้ามา
ครับ
ก้อนใหญ่ด้วยนะ
อืม
คนรักเกื้อหนุนเอ็นดู
อือฮึ
ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ฉะนั้นปีนี้อย่าอยู่นิ่งๆแนะนำว่าให้เข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆ
ครับ
งานการราบรื่น แล้วแถมมีโอกาสเจอคนรักด้วยสำหรับคนโสดนะ
อืม ครับ
นะคนโสดจะได้เจอคนรัก มะโรงเนี่ย very good นะแต่ปวดหัวต้องย้ายที่ ใครเกิดปีมะโรงเนี่ยปีนี้ถือถือเป็นปีเฮงปีหนึ่งมีเงินมีทอง มีงานใหม่ๆเข้ามานะถือว่า very good ปีนี้นะครับแต่ว่าเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะรูปแบบของอาชีพของการงานของที่อยู่นะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ อือฮึ
สาวปีมะโรงต้องระวังนะครับ
ครับ
สาวปีมะโรงเนี่ยมีโอกาสจะเจอผู้ชายที่เขามีคู่อยู่แล้ว งูโชว์ดีแต่เพื่อนซีกับหายาก ปีงูเนี่ยจะดีในเรื่อง Presentation เรื่องการแสดงออก ใครเป็นนักร้องดาราเซเลบพวกนี้ได้มีโอกาสมีงานโชว์มีต่างๆเยอะ แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยต้องระมัดระวังคำพูดมากๆหน่อย แล้วก็รวมทั้งมีเรื่องศัตรูซ่อนแฝงเล็กน้อย ม้าเฮงทางไกลผู้ใหญ่รัก ปีนี้ปีม้าดีที่สุดในบรรดา สิบสอง นักษัตริย์
อ๋อเหรอ
ครับ
อ้าวบางคนบอกว่ามะเมียที่ได้ยินมาว่ามะเมียไม่ดีนะปีนี้เนี่ย
อ่ะมะเมียมันภาคีกับมะแมฮะ
อา
ปีนี้ปีมะแม มะแมเนี่ยเป็นคู่รักกับมะเมีย ย่อมส่งเสริมมะเมียให้เฮง จะไม่ดีได้ยังไงครับ ถูกไหมแล้วแถมผลการภาคีแปรธาตุเป็นไฟเป็นธาตุของมะเมียโดยตรงด้วย
อืมๆๆ ครับ
ปีนี้คือดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ปีนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะเจอโอกาสใหม่ๆเรื่องเรื่องงานนะครับ งานเนี่ยจะเข้ามาหา
อืม
นะนั่งเฉยๆก็มา
อืม
อ่าไม่ต้องวิ่งออกไปหาข้างนอก แต่ว่ามีโอกาสที่จะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะ เพราะความดันอาจจะขึ้นสูง เนื่องจากไฟเข้ามาเยอะครับ
อืม อ๋อ
อืมไฟเยอะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด ระบบความดัน นอกนั้นความรักก็สดใส
อืม
นะแฮปปี้แน่นอนครับ เดินทางไกลมีโชค งั้นอย่าอยู่กับที่ มีโอกาสก็มีโอกาสเดินทางไกลซะหน่อย
อืม
แล้วความเฮงจะมา
อืม
คนโสดก็มีโอกาสเจอคู่ แพะดีนักต้นปีปลายปีหด ช่วงต้นต้นปีเฮงนะ
อือฮึ
ตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาเข้ามาเนี่ยรู้สึกเฮงแล้วดีขึ้นแล้วทันทีเลยนะแต่พอไปกลางๆปีไปปลายปีชักเริ่มอึดอัดคับข้องใจมีปัญหาปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยเป็นต้น
ครับ
งานการเนี่ยจะเริ่มฝืดเคืองนะเพราะว่าแบกน้ำหนักเยอะ
อืม
เป็นหงอคงเหินฟ้าท้าพายุนะฮะ
อืม
ลิงเลี้ยวรถลุ่งเรืองเจอเนื้อคู่ ปีลิงเนี่ยเป็นธาตุทองนะครับจะเป็นคนที่ว่องไวกระฉับกระเฉงนะ
อืม
แต่ว่าขาดความละเอียดรอบคอบนะเร็วเกินไปจนอาจจะเกิดความผิดพลาดไงคนปีลิงทำอะไรฉุบฉับฉุบฉับนะครับแล้วก็เงินทองคล่องมือแน่นอนนะครับแต่ว่าระวังนะมีโอกาสที่จะโดนคนเข้ามาข่มเหง
อืม อื
นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่โตนักนะเพราะวอกเนี่ยเอาตัวรอดเก่งไก่เฟื่องฟูได้โชคฟลุกขยายฝันปีนี้เนี่ยถือเป็นพญาอินทรีนะขยายปีกได้โชคฟลุกก้อนใหญ่
ม อืม ครับ
นะปีไก่ถ้าซื้อหวยก็จะถูกนะ
อืม
แต่เดือนไหนต้องดูอีกทีหนึ่งนะ
<chuckles> โอเค
มีโอกาสได้โชคแต่ว่าก็ดูนิดนึงคือเรื่องสุขภาพนะเพราะว่าปีไก่เนี่ยปีนี้เจอ มะแม่เป็นดินร้อนๆทำให้อึดอัด ไม่สบายตัวนะงานเครียดๆนิดหน่อย
อืม ครับ อืม
นะยังไงได้ตังมาชดเชยกันได้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเจอเนื้อคู่
ครับ
นะเจอแฟนเจอกิ๊ก
อืม
ระวังแล้วกัน
เจอกิ๊กนี่ระวังปวดหัวนะครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นหญิงก็ได้ผู้ชายที่ดีเข้ามา
<chuckles> ครับ
นะครับนะแอบเข้ามาเนียนๆในเรื่องของงานนะครับ
อืม
หมายุ่งยากวุ่นวายจงกัดฟัน ปีนี้โดนเฮง โดนผัวด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ
ทั้งเฮ้งทั้งผัวเลยนะ
<laughs> อ่าเฮงก็คือแปลว่าโดนโทษทันโดนผัวก็คือโดนเขา
โดนตีหน่อยหนึ่งอะ อา
อ่าผัว ให้หมางเมินแตกหักแตกแยกนะปีนี้คือปีเหน็ดเหนื่อยกายใจแต่ไม่ได้เจ็บตัวงานการมีอุปสรรค
อืม อือฮึ
ผู้ใหญ่หมั่นไส้ โดนลงโทษลงทันวุ่นวายไม่มีความสุขในปีนี้นะครับสาวปีจอต้องระวังนิดนึง
อืม ครับ
คนที่มาชอบเนี่ยต้องเลือกให้ดีนะครับ
อืม
อาอาจจะเจอคนที่เขามาหลอกเราก็ได้ หมูเบิกบานตำแหน่งใหญ่สบายเฮ ได้เฮ
อืม
งานนี้คนปีหมูเนี่ย มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม
นะถ้าทำงานกินเงินเดือนเนี่ยจะได้เลื่อนนะแต่ถ้าทำกิจการตัวเองก็ได้งานชิ้นใหม่ๆเข้ามานะครับ
อืม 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 ครับ
พวกนี้ภาระมากขึ้นจะมีช่องทางธุรกิจมากขึ้นนะใครค้าขายก็ระวังหมุนเงินก้อนใหญ่ก็แล้วกันเพราะว่าโอกาสมาเยอะจับทุกโอกาสเลยเดี๋ยวเงินหมุนไม่ทันก็ระวังแค่นี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีโอกาสไขมันอุดตันเส้นเลือดนิดนึงความดันขึ้นนิดนึง
อุ๊ยตายแล้ว โอเคฮะ
งานเยอะงานเครียดเครียด
อ่าจำง่ายๆมันหมูนั่นเองครับ
สุดท้ายคนที่กำลังวิ่งตามหาความรักมีโอกาสจะเจอความรักแน่นอนครับสมใจ
อืม แหมหมูแฮปปี้จุดพลุอยู่บ้านเลยตอนนี้ ตุ้มตุ้ม
ที่เหลืออีก สามหลักเดือนวันยามไปลุ้นกันเอาเอง
อืม
อยากรู้ต้องปรึกษาสินแส
อันนี้ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะเกินไปนะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ครับเราพอรู้แล้วนะครับว่าปีไหนเป็นอย่างไรบ้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันนะครับ แต่ว่าเราจะรับมือยังไง หรือแม้แต่ถ้าพูดกันแบบที่เราเข้าใจกันนะ คือจะแก้ชงอะไรต่างๆแบบนี้อย่างไรนะครับ ช่วงหน้ากลับมาเต็มๆใน Celeb ที วี วันนี้ครับ
ตึกอะไรเนี่ยทำฮวงจุ้ยเลวร้ายมากสูงเป็นร้อยชั้นสองตึกหันแง่งแหลมๆแทงกันเอง สุดท้ายก็วางแผนย้ายออกย้ายออกทันก่อนตึกถล่มสองเดือน
พอเขาย้ายออกจากตึก สองเดือนตึกถล่มเลย
ใช่ครับ
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
Cause all of me loves all of you.
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ
Oh.
Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
Celeb ที วี รายการที่คุณจะพบกับซีเลบระดับ elite ทั่วฟ้าเมืองไทย และเรื่องราวสุดว้าวของพวกเขา ที่คุณไม่เคยรู้และอีกหลายมุมในความเลิศหรูอลังการ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สี่ทุ่มครึ่งทาง Nation ที วี